Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars.
และข้างหน้าโบนะคะ จะเป็นห้องพักที่โบจะรีวิวแล้วนะเพื่อนๆ พอโบเดินเข้ามาในห้องนะคะเพื่อนๆโบก็จะเจอห้องที่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คือห้องน่ารักมากๆจริงๆเพื่อนๆ คือเดินเข้าไปนะคะ ก็จะเจอบาลโคนี่นะคะ เดี๋ยวโบพาไปนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นระเบียงที่แบบโหมีวิวแม่น้ำโขงอะเพื่อนๆ คือแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ที่พักตรงนี้ที่โบอยู่นะคะ ชื่อสุเนตานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสุเนตามี 2 สาขานะ เพื่อนๆจะมีแบบสาขา 1 กับ 2 นะคะ 2 นี่คือเป็นสาขาใหม่อยู่ตรงซอย 6 นะคะ แล้วก็ไทยห้องที่โบเช่าได้นะ ต้องเรียกว่าเช่าได้เพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วห้องเขามีไม่กี่ห้องนะคะ ต้องแบบรีบๆจองเลยนะคะ ชื่อห้องไทยว่า River View Suite นะเพื่อนๆ ห้องนี้เนี่ยก็จะเห็นแบบบรรยากาศของแบบแม่น้ำโขงนะคะ กว้างใหญ่มากจริงๆโบเชื่อว่าเวลาแบบทุกคนแบบตื่นนอนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบลุกขึ้นมาแล้วก็มาเจอหมอกมาเจอแม่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยวิวแบบกว้างๆอะนะคะ มันสดชื่นน่าดูเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังโบนะเพื่อนๆตรงแบบที่นอนตรงนี้นะคะเขาก็จะเชื่อมกับห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยก็จะมีแบบทางเข้าสองทางก็คือตรงที่เชื่อมกับที่นอนตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ประตูอ่ะเดี๋ยวโบพาไปดูดีกว่านะคะนี่นะคะมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆทางเข้านะคะ มันก็จะเข้าตรงนี้ได้แบบแคบๆหนึ่งทางนะ แล้วก็ทางโน้นนะคะ ที่เป็นประตูห้องน้ำนะคะ นี่ แล้วก็เจอนี่นะ เป็นอ่างไม้แบบนี้เอาไว้แช่ตัวนะคะ เดี๋ยวพาไปเข้าอีกหนึ่งประตูดีกว่า คือประตูห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีแบบพวกแบบตู้เย็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เข้ามาประตูนี้นะ นี่เลยก็เป็นแบบอ่างที่โบบอกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้นะอ่างล้างมือนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ เป็นในส่วนของห้องส้วมนะคะ แล้วก็แบบ rain shower นะ การตกแต่งนะคะมันก็จะเป็นแบบว่าสุขภัณฑ์ที่ทันสมัยเฟอร์นิเจอร์ที่ทันสมัย แต่ว่าบวกกับแบบโครงสร้างที่เป็นไม้อะค่ะ มันก็จะแบบดูเป็นการผสมผสานแบบลงตัวมากๆ ก็คือเหมือนแบบสมัยก่อนกับสมัยใหม่แบบ match กันนะคะ match ได้อย่างดีเลยนะคะ ที่นี่เขาตกแต่งดีม มากๆเพื่อนๆ และเดี๋ยวตอนประมาณ5โมงนะคะ เดี๋ยวโบพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานดูแบบวิวแบบแม่น้ำโขงนะใหญ่ๆเลยนะคะ ตอนเย็นน่ะเขาจะมีถนนคนเดินที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถนนคนเดินที่เชียงคานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะมีแบบอาหารการกินของแบบพื้นถิ่นท้องถิ่นของเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษเดี๋ยวโบพาไปเดินที่ถนนคนเดินนะคะ ตอนนี้ที่โบมาจะเป็นช่วงแบบใกล้ปีใหม่นะคะ วันที่ 28 เดือนธันวาคมนะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะมีตักบาตรตอนเช้าตอน 6 โมงนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวโบถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้โบเช่าจักรยานมาปั่นนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ 50 บาทนะ แล้วก็คืนตอนประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ปั่นดูบรรยากาศแม่น้ำริมโขงนะคะ แล้วก็แบบว่าข้างหลังก็ปั่นตามมานะ เช่ากัน 5-6 คันนะคะ จริงๆการปั่นจักรยานนะเพื่อนๆก็เป็นกิจกรรมที่เหมาะมากๆเลยนะที่มาเที่ยวเชียงคานนะคะ ก็เห็นบรรยากาศแม่น้ำโขง ปั่นมาเรื่อยๆข้างหน้าเหมือนจะมีงานนะเพื่อนๆเพราะว่าเขามีแบบจัดไฟเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวโบถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ข้างหน้า โบปั่นมาสุดทางนะเพื่อนๆ คือมันจะมีที่จอดจักรยานอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้านะเขาจะมีงานจัดแบบไฟนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมีของขายของแบบอาหารของใช้เสื้อผ้าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปให้ดูนิดนึงดีกว่าว่ามียังไงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะจริงๆแล้วถนนที่โบเดินมานะ จริงๆมันก็จะขนานกับถนนคนเดินของเชียงคานนั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวอาจจะปั่นจักรยานกลับไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปส่งจักรยานแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวไปเดินถนนเชียงคานที่เป็นถนนหลักของเขานะคะ ถนนคนเดินนะคะบ๊ายบาย <laughs> ทุกคนมีความสุขมากนะคะ แต่ว่าไม่มีใครปั่นจักรยานได้แข็งเลย <laughs> มีแต่แบบมือสมัครเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะเพื่อนๆ คือแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ อากาศเนี่ยก็ โบว่ายังไม่ได้เย็นมากนะ แต่ว่าพอเราปั่นจักรยานนะคะ มันก็จะมีลมตีหน้านะ ก็ทำให้เราแบบไม่ร้อนอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าไม่หนาวนะคะ โซนเส้นตรงนี้ที่โบขับผ่านนะคะ ก็จะมีแบบที่พักเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็จะผ่านที่พักที่โบพักด้วยนะคะ แต่ตอนนี้โบก็ให้ดูบรรยากาศของที่พักหลาย ๆ ที่เขาก็จะมีหลายราคานะคะ คือแต่ละช่วงอะราคาก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ช่วงเทศกาลอะก็จะแพงหน่อยนะคะ ปั่นจักรยานมาเจอเรือพอดีเลยนะคะ ก็ได้แบบคลิปสวยๆเลยนะ ตอนโบปั่นจักรยานมานะโบรู้สึกว่าที่เชียงคานนะคะเขามีร้านบาร์ที่นั่ง drink อะเยอะมากเลยนะคะโบคิดว่ามันน่าจะเป็นบรรยากาศที่เย็นๆแบบติดริมแม่น้ำอะไรเงี้ยเวลาคนเข้ามา drink มาดื่มอะไรกันมันก็จะดูแบบเย็นสบายสดชื่นชิลๆแบบนัดเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สนุกไหมคะ
สนุกครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปคืนจักรยานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปเดินถนนคนเดินกันนะ
ใช่ครับ
โอเค
ไปกันต่อช่วงหน้า
ได้เลย บ๊ายบาย เอ๊ะ อันนี้ซอยอะไรนะคะที่หนูมาเช่าซอย8ชื่อร้านอะไรนะคะ
ซอย 8 นางบัวลอย
นางบัวลอยโห งั้นเดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาเช่าจักรยานร้านนางบัวลอยซอย8
นางบัวลอยแนะนำโดยที่พักที่สุเนตา
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
รีวิวหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ
เผ็ดเผ็ดหนึบหนึบอร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะ โอเค อันนี้ไม้เท่าไหร่อะคะพี่
130
130เหรอคะ เอาไม้หนึ่งค่ะ
มะพร้าวแก้วมีเกรด A B C นะครับ เกรด A คือ texture คือมันจะนุ่มละมุนหน่อย
ค่ะ
นะครับ ส่วน B เนื้อมันจะระดับกลางกรึบๆได้เคี้ยวหน่อย มีความมันของที่ขึ้นมาแล้วมะพร้าวมันแก่ ส่วน C เส้นฝอยมันจะเป็นมะพร้าวแก่กระดำทึมทึกครับ ก็เลยทำเป็นเส้นหน่อย แข็งมันกรุบกรอบ เด็กจะชอบเพราะใส่น้ำหวานเฮลซ์บลูบอย
ซื้อแล้วนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
กรอบอร่อยนะครับ
จิ๊บโป่มคืออะไรอะคะ
ที่ผมมันคล้ายๆกับจิ้งหรีดเลยค่ะ แต่ว่า
อ๋อ แต่ที่ขีดค่านี่คือไม่มีใช่ไหมคะ โอเค
40 บาทพี่สั่งได้เลย คิวว่างนะครับพี่
ไอติมบาหยันนะคะ เป็นแบบแคนตาลูปนะคะ แล้วก็มีไอติมอยู่ข้างบนนะเพื่อนๆแล้วเราลองมากินดูนะว่าแคนตาลูปอะจะหวานหรือเปล่า แคนตาลูปหวานมาก แล้วก็ top ด้วยไอติมกะทินะคะ อร่อย อันนี้สดชื่น แล้วโบก็ซื้อน้ำลำไยนะเพื่อนๆ คือร้านนี้มันเป็นแบบโอ่งใหญ่ ๆ เลยนะ หวานพอดีนะคะ ไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเพื่อนๆโบเห็นแบบเขามีหลายร้านมากๆเลยนะ อันนี้เป็นหอยเชอรี่อะค่ะ เหมือนหอยเชอรี่ย่าง เหมือนเขาหมักด้วยนะ รู้สึกเค็มๆ กรุบๆอะอร่อย แล้วนี่เป็นปูนะคะ ลองมากินดูนะรสชาติมันจะเป็นยังไง จะบอกว่าปูอร่อย มันเหมือนเขาหมักแบบว่า หมักเค็มๆอะค่ะ แล้วมันเหมือนจะมีซอสอะ ซอสแบบ ซีอิ๊วขาวเงี้ยหรอซีอิ๊วเขียวเงี้ยหรอ กรอบอร่อยอันนี้อร่อย แล้วโบก็ซื้อมาอีกอย่างนะคะ เป็นกุ้งนะ กุ้งเล็กกุ้งน้อยนะคะ อันนี้ก็อร่อยแต่สู้ปูไม่ได้เลยปูอร่อยมาก เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็เจอสุเนตาสาขา1นะเพื่อนๆ ที่เรานอนเป็นสาขา2ที่โบเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ร้านบัวลอยโรดเลยนะคะ คือร้านนี้เป็นร้านดังมากๆนะเขาจะอยู่ตรงถนนคนเดินเชียงคานเลยนะคะเพื่อนๆ คือร้านจะเห็นชัดมากๆเลยนะ แล้วบัวลอยเขานะโบก็เลยลองมานะ สั่งมา1ชาม1ที่ มีความสุข น้ำกะทิเขาก็จะหวานกลมกล่อมนะคะ ไม่ได้หวานแบบแหลมขนาดนั้นนะคะ แล้วก็บัวลอยเขานะเพื่อนๆ คือกัดเข้าไปจะนุ่มมากๆ เหมือนกัดนุ่นอะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise.
มาเชียงคานมาอีสานต้องกินข้าวจี่นะคะ ซึ่งข้าวจี่ร้านนี้โบเลือกเลยนะ <laughs> ทำไมรู้ป่ะเพื่อนๆ คือข้าวจี่มันมีหลายร้านมากแต่ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวจี่สูตรนุ่มนุ่มยังไงเขาบอกเป็นข้าวใหม่นะคะ มันก็เลยนุ่มมาลองกินกันนะ เนี่ย นุ่มแบบยืดเลยเพื่อน นุ่มจริง อ๋อค่ะขายดีหมดแล้ว โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้หลังจากเช็คเอาท์นะคะโบก็ได้เดินเที่ยวถนนเชียงคานนะเพื่อนๆคือเมื่อวานน่ะเขาก็จะมีของขายเต็มเลยใช่ไหมคะเป็นแบบถนนคนเดินตอนนี้ก็อาจจะเหมือนว่าจะเงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่าเขาก็จะตั้งของตอนเย็นใช่ไหมคะเอ้าข้างหลังมีจักรยานสีแดงไม่มีใครมาหน้าไปทางเดินของใครของมันเหมือนฉันกับเธอ ทุกคนค่ะข้างขวาโบคือวัดศรีคุณเมืองนะคะถ้าใครพักที่สุเนตากับมุ้ยฟังใช่ไหมมุ้ยฟังนะคะก็จอดรถที่นี่ได้เลยเดินไปไม่กี่ก้าวเลยค่ะถึงที่พักเลยนะคะสะดวกมากๆเลยนะคะ
ฮัลโหล คุณยายหนูขอลงปั่นจักรยานอันสีชมพูได้ไหมคะ
เออไปได้ เออลอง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 
อ๋อสีชมพูเหรอคะ
ลองรถยังปั่นไม่เป็น
เดี๋ยวข้างหน้า
บ๊ายบาย
อะไรนะ
Hello Influencer
อร่อยอร่อย
<laughs> ตรงนี้เป็นร้านเกี๊ยวซ่านะคะ มาอุดหนุนพี่เขาได้นะ
ค่ะเย็นๆมาดูไฟลุกค่ะ
ค่ะที่พักที่เชียงคานก็เยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆคือเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะพักแบบติดริมแม่น้ำโขงหรือว่าจะพักแบบโซนที่จะเห็นถนนคนเดินนะคะแต่ว่าติดริมแม่น้ำโขงอ่ะก็จะได้บรรยากาศแบบที่ดีมากๆเลยนะแล้วก็จะเย็นมากๆเลยนะคะตอนเช้านะคะตอนนี้โบเดินมาที่ซอย10แล้วนะเพื่อนๆโบจะมากินจุ่มนัวยายพัดนะคะเมื่อวานอะที่บอกว่ามากินรอบนึงแล้วใช่ไหมติดใจมากรอบนี้จะมาอีกรอบนึงนะคนเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะคะทำไมเราต้องมากินจุ่มนัวยายพัดอีกรอบนึงคะ
เมื่อวานยังไม่ได้กินหมี่กะทิค่ะ
แต่เขาอร่อยจริงๆนะคะ
แต่เมื่อคืนอดนอนนะคะ
อันนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นแพนด้าถอดแว่นตาหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะตาดำ
ทำไมอะคะ อุ้ยหมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก น้ำสีแดงอันนั้นอะที่อยู่ในหม้อนั้นนะเด็ดมากเลย อร่อยมากราดอยู่ในก๋วยเตี๋ยวอะนะ
ลงส่ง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 
แล้วร้านนี้นะคะเพื่อนๆเป็นตำนานมากๆกว่า70ปีเลยนะคะอาหารต้นตำรับที่คุณยายอ้วนนะคะเขาชื่อว่าลงสงนะคะเพื่อนๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะจนกลายมาเป็นจุ่มนัวยายพัดที่อร่อยมาจนถึงวันนี้เลยนะคะ อร่อยมาก แต่เวลากินแล้วใส่เสื้อสีขาวนะเพื่อนๆกระเด็นนะจ๊ะระวังนะจ๊ะเขาจะมีให้เลือกหลายๆเส้นเลยนะคะที่นี่เขาจะมีเส้นมีเส้นเล็กวุ้นเส้นอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็หน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนสุกี้มากๆคือเขาจะแบบใส่เนื้อหมูแบบหมักนิ่มๆอ่ะเพื่อนๆเหมือนจะแบบ เหมือนเขาน่าจะหมักมาแบบว่าเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะเพิ่มเติมก็คือ top up ถั่วลงไปนะแล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะคะแล้วก็มีกากหมูกระเทียมเจียวอะไรประมาณนี้นะคะราด top up อยู่ข้างบนนะคะความรู้สึกมันจะเหมือนแบบเหมือนน้ำซุกี้โบราณน่ะที่เป็นแบบรสชาติเข้มข้นมากๆเลยต้องมาลองนะเพื่อนๆอร่อยมากจริงหรือว่าเราซื้อน้ำกลับไปดีคะป้ามิ เขามีขายเปล่าวะ อยากให้อาม่ากับแม่ลองทาน
เสีย
เอาเสียเหรอ
แสดงว่าเสียนะ
โอเคค่ะตอนนี้มีการต่อรองการพนันเกิดขึ้นนะคะจะให้หลานเนี่ยทานแบบให้หมดเลยผักอ่ะให้100 บาทกินไหมคะ
เงินเติมเกมมันทำได้อยู่แล้วเขา
จุ่มนัวที่นี่นะคะราคาถูกมากเพื่อนๆชามละ40พิเศษ50นะคะตอนที่โบมาอยู่ที่ประมาณเที่ยงนะเพื่อนๆเขาบอกว่าเที่ยงครึ่งนะหมดแล้วนะเพื่อนๆขายดีมากเลยอะ
เปิด7 โมงเช้าถึงบ่าย 3ค่ะ
โอเคแล้วตอนนี้บ่ายโมงแล้วหมดแล้วนี่คือจะมีมาเติมอีกไหมคะ
ไม่ค่ะหมดแล้วหมดเลย
ไม่เติมแล้ว อ่ะแล้วถ้าคนมาหลังจากนี้เขาอยากกินมากๆทำไงอะคะ
ก็วันพรุ่งนี้ค่ะ
<laughs> วันพรุ่งนี้นะคะ
เอากี่โบเอาไหม
เอาค่ะเจอร้านน้ำลำไยนะคะซื้ออีกแล้วเพื่อนเมื่อคืนก็ซื้อนะคะคืออร่อยมาก
3 แก้ว
ต้องมาซ้ำ แล้วปกติเนี่ยขายก็คือขายตลอดเลยหรือว่าขายเฉพาะช่วงแบบปีใหม่แบบนี้คะ
ขายตลอดค่ะขายทุกวันค่ะ
ขายตลอดขายทุกวันอ๋อแล้วแบบช่วงนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษไหมคะขายดีๆเฮงๆนะคะ
ใช่ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ แก้วเท่าไหร่นะคะป้ามี
40 ค่ะ
40 บาทมาอุดหนุนเขาได้นะคือให้ลำไยเยอะมาก top up อยู่ข้างบนเลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ร้านแม่ดาวเรืองมะพร้าวแก้วนะคะแต่ว่าโบแบบมีคำถามจะถามพี่เขาหน่อยว่าที่เนี่ยเขาดังเรื่องมะพร้าวแก้วเหรอคะพี่
อ่าใช่ค่ะมันเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะลูกค้า
อ๋อ คือทำมาแบบช้านานเลยนานมากๆเลยใช่ไหมคะ
นานมาก 30 20-30 ปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเขามีสวนมะพร้าวกันเหรอคะพี่
สวนมะพร้าวก็แต่ก่อนมีเยอะเดี๋ยวนี้ทำกันหลายร้านก็ไม่พอก็รับจากที่อื่นมาแปรรูปเอาค่ะลูกค้ารับเป็นเนื้อสดเป็นลูกๆมา
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ผ่ามาเฉาะเอา
ค่ะแล้วที่นี่เขามีโปรโมชั่นอะไรอะคะ
เกรดเอกล่องละ100ซื้อห้าแถมหนึ่งจ้า
ซื้อ5แถม1แต่ครั้งนี้เราซื้อไปเท่าไหร่อะคะ
10กล่องแถมสอง
10 แถม2
สองสี
หนูจะเอามะพร้าว3สีเหรอสีอะไรบ้างคะ
สี พิงค์
สี pink
White
white
Green
green กี่สีทั้งหมด
สามสี
3สีค่ะทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับทริปเชียงคานของโบนะคะอยากให้ทุกคนแบบ happy กับคลิปของโบมากๆเลยนะคะแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะที่โบมาเที่ยวที่เชียงคานนะคะสนุกมากๆยังสนุกเหมือนเดิมนะคะที่เชียงคานเนี่ยก็ยังแบบมีสถานที่ที่แบบสวยๆงามๆให้เที่ยวนะคะแล้วก็มีถนนคนเดินที่แบบทำให้เราชิลๆมากๆเลยนะคะโอเคต้องไปจริงๆแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Boe Hope So ด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยโบจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยฝากติดตามชมด้วยนะบ๊ายบาย